วัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถม3นะแนวข้อสอบชุดที่ 2 ถามข้อ 1 จังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ปริมาณ 20,107 ตารางกิโลเมตรนะก็ดูเอาว่าตรงไหนที่ตรงกับฮินดูอาราบิกตอบข้อ 20,107 ตารางกิโลเมตร ข้อ 2 จำนวนในข้อใดเมื่อเติมลงในช่องว่าง แล้วเป็นการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย นะเราก็ดูเอาจากมากครั้งนี้มากนี่ไปน้อยใช่ไหมจากโจทย์เขาบอกมากไปหาน้อย มากไปหาน้อย นะ ก็คือจากมากนะและอันนี้ตัวนี้ไปแทนเนี้ยอันนี้ไปแทนนะมาก 84,884 ไป 84,844 อันนี้ข้างหลังเป็น 488 ลดลงลดลง ข้อ 3 อันนี้บวกกันเสร็จได้เท่าไหร่อันนี้บวกกันเสร็จได้เท่าไหร่นะแล้วเติมเครื่องหมายเปรียบเทียบที่ถูกต้องลงในช่องว่าง อันนี้5บวก5เป็น10นะทด1 5 6 6บวก3เป็น9 7บวก2เป็น9อันด้านนี้เป็น 99,098 อันนี้เป็น 91,000 แสดงว่าข้างนี้มากกว่าตอบด้านนี้นะ เด็กๆฟังข้อใดมีผลบวกผลบวกของมันเนี่ยจะต้องเท่ากับตัวนี้เราก็ลองบวกดูนะอันนี้เรารู้เฉลยละแล้วในความเป็นจริงเราก็บวกลองดูว่าอะไรเท่ากับข้อนี้อันนี้3ตัวลองบวกกันใช่ไหมใช่ไม่ใช่5บวก0บวก6เป็น11ทด1 7 8 8บวก5เป็น13 13บวก3เป็น16ทด1ทดไว้ให้ตรงหลักร้อย3บวก1เป็น4 4บวก7เป็น11 11บวก8เป็น19ทด1ที่หลักพัน4บวก1เป็น5 5บวก0เป็น5 5บวก6เป็น11ทด1 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก2เป็นคำตอบเป็น8 81,961นะเท่ากันเลยตอบข้ององู ข้อ 5 อำเภอแห่งหนึ่งมีประชากรทั้งหมดเท่านี้เป็นประชากรหญิงและเด็กเท่านี้ คำถามที่เหลือเป็นประชากรชายกี่คนเอามา ลบ ข้อมูลนี้ทั้งหมดคือ 69,864 คนมันต้องมี2เพศหญิงและเด็กไปเท่านี้ถามประชากรชายเท่าไหร่ก็เอาไปลบสิ69863ทั้งหมดเอาไปลบกับอะไรลบกับประชากรเด็กและผู้หญิง44506 44506ก็จะเป็นชายใช่ไหม เอาลบกันเหลือเท่าไหร่อันนี้เหลือ5ใส่1ตรงนี้อันนี้เป็น9อันนี้5อันนี้8ลบ5เหลือ3 9ลบ4เหลือ5 6ลบ4เหลือ2คำตอบคือ2535อันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็น7นะเขียนผิด25357นะถ้าเราเกิดลบแล้วไม่ได้ตามคำตอบต้องกลับมาเช็คละเราลบถูกหรือเปล่าตอบข้อ6 ข้อใด ไม่ถูกต้องข้อใดที่ไม่ถูกเราก็ลองดู นะ กอไก่เนี่ยลบกันได้เท่านี้ไหมลบกันได้เท่านี้ไหมแต่ละข้อ นะเอาข้อไม่ถูกคือเอาข้อผิด เฉลยข้อนี้ผิดเพราะอะไรลองลบกันนะ9 2 1 7นะคอควายเนี่ยลบด้วย3 6 4 8ดูข้อคอควายมันไม่ถูกเพราะอะไร7ลบ8ไม่ได้ไปขอยืมตรงนี้ใส่ตึงตรงไว้อันนี้7 8 9อันนี้ ยืมมา1ใส่ตึงตรงนี้10ลบ4เหลือ6อันนี้1ลบ6ไม่ได้ไปยืมมา9ลบ1เหลือ8 11ลบ6เหลือ5 8ลบ3เหลือ5ตอบมันต้องตอบ5 5 6 9แต่คำตอบมันตรงนี้ก็คือไม่ถูกต้องลองลบดูถ้าไม่ได้เท่ากับเท่านี้ก็คือไม่ถูกต้องผลลบในข้อใดมากที่สุดเอามากที่สุดเราก็ลบทุกข้อเลยจะได้รู้ว่าข้อไหนมากที่สุด ใช่ไหมคะเด็กๆลองอันนี้ลบกัน6ลบ9ไม่ได้ไปยืมตรงนี้มา6เหลือ1 16ลบ9เหลือ7นะ6ลบ5เหลือ1 3ลบ0เหลือ3 8ลบ5เหลือ3นะลบจากหลักหน่วยมาหลักหน้าอันนี้ก็ลบจริงเลย3ลบ5ไม่ได้ไปยืมมาอันนี้เป็น7อันนี้มา1อันนี้ก็เหลือ8อันนี้7ลบ2เหลือ5 7ลบ8ไม่ได้ ยืมมาเป็น6ยืมตรงนี้เป็น6นะใส่1ตรงนี้ไว้17ลบ8เหลือ9 6ลบ5เหลือ1นะ6ลบ8ไม่ได้ไปยืมตรงนี้มาตรงนี้เหลือ5ตรงนี้เหลือ10 16ลบ8เหลือ8 5ลบ9ไม่ได้ไปยืมตรงนี้มาใช่ไหมนักเรียน1 15 15ลบ9เหลือ6อันนี้เป็น0ไม่ได้ต้องไปยืมตรงนี้มานะก็เป็น10 10ลบ8เหลือ2หลักพัน4 4ลบ2เหลือ2 1ลบ1เหลือ0ข้อนี้ล่ะ ข้อสุดท้าย นะ5ลบ1เหลือ4นะใส่4ไว้0 8ลบ9ไม่ได้ไปยืมตรงนี้นะเหลือ4อันนี้ ปลิว นะไปยืมตรงนี้4นะ มาใส่ตรงนี้1 10 10ลบ5เหลือ ตรงนี้ไปยืม9ใส่มาใส่ถึงที่8 18ลบ9เหลือ9อันนี้เป็น9 9ลบ5เหลือ4หลักพัน4ลบ3เหลือ1 2ลบ2เหลือ0ถามว่าข้อใดหลังจากผลลบในข้อใดมากที่สุดเอามากที่สุดก็ตัวนี้3,317ตอบตัวนี้ เดือนแรกดูเด็กๆเดือนแรกโรงงานผลิตเสื้อยืดเพื่อส่งออกขายได้เท่านี้ได้เท่านี้ตัว 20,760 ตัวเดือนที่2ผลิตได้เท่านี้อีก 19,900 ตัวเดือนแรกโรงงานผลิตเสื้อยืดได้มากกว่าเดือนที่2กี่ตัวถามใครได้มากกว่าหรือน้อยกว่าเอาไป ลบกันเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ 2760 ลบ 19,909 นะดีที่โจทย์ไม่ได้ถามคำตอบไม่งั้นก็ต้องตอบข้อ 9 จากการสอบถามเพื่อนๆในชั้นป .3/2 จำนวน 15 คนว่าชอบไอศกรีมรสใดมากที่สุดเป็นดังนี้คนที่ 1 นะคะเด็กๆชอบรสมะนาว นะคนที่ 2 ชอบคนที่ 3 4 5 นะจนถึง 10 ชอบรสอะไร จากข้อมูลดังกล่าวใช้วิธีเก็บรวบรวมข้อมูลแบบใดเป็นการสอบถามรู้ได้ไงก็เป็นเก็บจากการที่ถามว่าชอบไอศกรีมรสใดมากที่สุดคำตอบคือจากการสอบถามนะว่าใครชอบรสอะไร นะคะแล้วเอาข้อมูลที่สอบถามที่ชอบรสอะไรมาวิเคราะห์นะคะ เรียกการสอบถาม เป็นการเก็บรวบรวมชนิดหนึ่งข้อ 10 ดูแผนภูมิแท่ง นะ อันนี้เป็นแท่งนะก็เรียกแผนภูมิแท่ง ข้อ 10 อันด้านกราฟแสดงแนวแกนตั้งอันนี้แกนนอนนะ อันนี้เป็นการแสดงจำนวนคนกับการใช้รถนะ จากแผนภูมิแท่งนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีใดมากที่สุดใครสูงสุดตอบรถประจำทางนะข้อ 11 ข้อใดใช้หน่วยวัดความยาวไม่เหมาะสมเลย คำตอบคือดินสอยาวดินสอส่วนใหญ่จะยาวเป็นเซนติเมตรนะอันนี้มิลลิเมตรมันน้อยไป เตียงยาวเป็นเมตรถูกนะแจงสูงคนสูงเป็นเซนติเมตรหนังสือยาวเป็นเซนติเมตรข้อ 12 มิ้นคาดคะเนดินสอแท่งหนึ่งเดาเอายาวประมาณ11เซนกับ8มิลแต่เมื่อใช้ไม้บรรทัดเนี่ยมาวัดความยาวจริงได้14เซนกับ5มิลมิ้นคาดคะเนความยาวของดินสอแท่งนี้คาดเคลื่อนไปเท่าไหร่ถามว่าคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่เอามา ลบนะเป็นการคาดเคลื่อนห่างกันไปเท่าไหร่ก็เอาวัดความยาวจริงได้14เซนตั้ง5กับ5มิลนี่ต้องมีเศษ5มิลด้วยนะมาลบกับเดาคาดคะเนเดาว่า11เซนกับอีก8มิลนะ ลบกันเด็กๆ5ลบ8ไม่ได้ นะ บอกว่ายังไงปกติ1เซนเป็น10มิล14ลบ1เหลือ13เซนนะอันนี้เซน1เซนเป็น10มิลเอา10มิลไปให้ตรงนี้ ก็เป็นตรงนี้มาบวกกัน15มิลลบ8 15กองนี้ลบ8ก็เท่าไหร่1เซนมาให้ก็คือ1เซนเท่ากับ10มิลเราต้องรู้ก่อน1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตร อันนี้ตัดออกมา1เซนก็ต้องมาให้ตรงนี้เป็น10มิลมาบวกกับเดิมเป็น5ก็เป็น15 15มิลลบ8ก็เหลือ7มิลนะหน่วยตรงกับหน่วยเดิม13ลบ11เหลือ2เซนคำตอบคือคาดเคลื่อนไป2เซนกับอีก7มิลลิเมตรนะเป็นการวัดความยาว